ก็ใส่
เขาบ่นนะว่า มาแล้วไม่ได้ทานอุตส่าห์มาตั้งไกล
อันนี้เครื่องเคียงของข้าวพันผักไฮโซนะคะ จะมีไก่ทอดและไข่ดาวค่ะ
โอ้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้โอ้น่ากินมาก
แล้วก็จะใส่เกี๊ยวกรอบ
อ๋อเกี๊ยวกรอบโรยนี่
แล้วก็จะมีเป็นไก่ทอด
โอ้จัดมาเลยครับ
จะเป็นไก่ทอด
โอ้
เมนูอื่นที่คนสั่งทานเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเมนูเด็ดของบ้านหาดเสี้ยวกันอีกแล้วนะคะ ท่านใดที่เป็นสายอาหารคลีนคลีน
ข้าวพันผักไฮโซนะคะข้าวพันผักไฮโซ
วันนี้ต้องถูกใจแน่นอนค่ะ เพราะเราจะพาไปร้านหมี่ข้าวพันผัก
ข้างในนี้ก็จะเป็น
ร้านนี้ก็จะตั้งอยู่ริมแม่น้ำยม จะเห็นสถานีดับเพลิงเทศบาลตำบลหาดเสี้ยว ตรงมาอีกนิดเดียว ก็จะเจอร้านแล้วค่ะ ก็จะดูโบราณโบราณหน่อย แต่บรรยากาศดีมากขอบอกเลยนะคะ วันนี้ก็จะแนะนำเมนูข้าวพันผักไฮโซ ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าเมนูนี้จัดเต็มแบบจุกๆไปเลยค่ะ อาหารที่นี่เน้นความสดสะอาด การทำก็ใช้อุปกรณ์ที่ง่ายๆ ที่มีอยู่ในท้องถิ่น เริ่มต้นด้วยการตีแป้ง ตีไข่ ผสมให้เข้ากัน ตักเทลงไปในผ้าขาวบาง ซึ่งพันอยู่ด้านบนหม้อที่มีความร้อนจนน้ำเดือดเข้าที่ หลังจากนั้นเมื่อแป้งสุกจะนำผักสดผสมวุ้นเส้นวางลงไป
นั้น
ปิดฝาหม้ออีกครั้งให้ผักและวุ้นเส้นนุ่มได้ที่ ก็จะพับแป้งกับเส้นเป็นสี่เหลี่ยม
ไข่ดาวนะคะ คือผักไฮโซค่ะ
นี่ทำมากี่ปีแล้วครับป้าหมี
สิบกว่าปีแล้วป้าใช่ใช่
สิบกว่าปีที่เปิดมานะ สิบกว่าปีออเดอร์วันหนึ่งนี่เกินห้าสิบจานนะวันธรรมดาถ้าช่วงเทศกาลคนเยอะนี่คือทำ
ค่ะ
ใช่
เยอะ
ไม่ทัน
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน บางทีของหมดก่อน
ครับ
บางทีลูกค้ามานี่ก็ไม่ทัน อันนี้พันผักไฮโซ
โอ้น่าทานมากโอเคครับ
อันนี้ไม่ใช่หมูนะคะ บางคนเขาจะคิดว่าเป็นหมู แต่จริงๆแล้วคือไก่ทอด
อ๋อไก่ทอดนะครับ
ค่ะไม่ใช่หมูทอดค่ะ
พร้อมเสิร์ฟนะครับ
พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ข้าวพันผักไฮโซ ข้างในนี้ก็จะเป็นแป้ง แล้วก็มีผักกะหล่ำปีแครอท แล้วก็ฟักทอง
อ่า
แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ ใส่อยู่ข้างใน แล้วด้านด้านนอกนี่ก็เราจะราดน้ำจิ้ม
ล้างจิ้มไปเลยนะครับ
ค่ะ จะราดน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านเองนะคะ
อ๋อที่นี่คิดเองเลย
ค่ะ พอราดน้ำจิ้มเสร็จแล้วเราก็จะมีเกี๊ยวกรอบ เกี๊ยวกรอบของเราก็จะทอดแบบนี้ แบบนี้นะคะ
โอ้
นี่คือเกี๊ยวกรอบของทางร้านเรา
ครับ
ค่ะ เป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ ไม่ได้เลียนแบบร้านอื่นนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีไข่ดาว
อ่ามีไข่ดาวบอกได้ครับเอาสุกมากสุกน้อย
ใช่ เราถ้าจะกินแบบ ถ้าจะทานแบบ เขาเรียกอะไร ยางมะตูมก็ได้
อ่าได้
จะสุกก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าบอกแม่ค้าได้เลยค่ะ
วัตถุดิบที่ใช้นะคะ ก็ค่อนข้างมีคุณภาพนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาแล้วก็คือราคาถูกมากก็คือเต็มจานเลยค่ะ จานใหญ่มากทานแล้วแบบอิ่มอิ่มจนคุ้มเลยนะคะสำหรับจานนี้ค่ะ รับรองถูกใจสายสุขภาพแน่นอน ใครสนใจแวะผ่านตลาดหาดเสี้ยว แวะชิมแวะทานกันเลยได้นะคะ รับรองไม่ผิดหวัง เพราะร้านป้าหมี นอกจากจะมีข้าวพันผักไฮโซแล้ว ยังมีเมนูอื่นที่อร่อยไม่แพ้กันอีกมากมายเลยค่ะ
บอกเลยว่าเด็ดเด็ดสมชื่อนะคะ อร่อยมากนะคะ เมนูนี้ใครมาก็อย่าลืมสั่งนะคะ เมนูนี้ข้าวพันผักสุกี้ไฮโซค่ะ